สวัสดีครับ พี่ปานจากเพจสร้างบ้านขายสไตล์พี่ปานนะครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ สถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งนะครับ บ้านทิพย์ ที่ดินทิพย์ เป็นยังไง มาดูคลิปนี้กันครับผม ที่ดินทิพย์ก็คือการที่ คนที่นำที่ดินมาขายให้กับท่านนั้นนะครับ เขาไม่มีสิทธิ์ในกรรมสิทธิ์ของที่ดินแปลงนั้น นะครับ แต่เขาได้ไปวางเงินกับเจ้าของที่ดิน ที่เป็นเจ้าของจริงนะครับ แล้วก็แต่ยังไม่ได้กรรมสิทธิ์ แต่ก็เขาก็เอาเงินไปวางบางส่วน หลังจากนั้นเขาก็นำที่ดินแปลงนั้นนะครับ ไปแบ่งเป็นแปลงเป็นล็อกนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าแบ่งแปลงนะครับ แล้วก็นำมาขายกับท่านนะครับ แต่พอถึงโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าของที่แท้จริงนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกท่านว่า ผ่อนกับเจ้าของ ไม่มีดอกเบี้ย อันนี้อันตรายนะครับผม ที่ดินทิพย์ก็เลย หายไปจากมือของท่าน โดยที่ท่านก็จ่ายเงินไปให้เขาฟรีๆนะครับผม ส่วนบ้านทิพย์ก็เช่นเดียวกันนะครับ บ้านทิพย์ก็เป็นบ้านที่ เขาก่อสร้างแล้วเขาก่อสร้างไม่เสร็จ จะด้วยปัญหา อันใดก็ตามหนึ่ง อย่างเช่นเขาไม่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้น สองต่อมาการที่เขาไปจ้างผู้รับเหมาต่อนะครับ ต่อ แล้วเขาไม่เอาเงินไปจ่ายผู้รับเหมา หรือแม้กระทั่งตัวของ ผู้ที่ยื่นกู้นะครับผู้กู้ก็คือเจ้าของที่จะซื้อบ้านนั่นนะอาจจะได้เงินจากธนาคารนะครับ แต่ไม่นำไปจ่ายให้กับเจ้าของโครงการหรือผู้รับเหมานั่นนะก็เลยเป็นบ้านทิพย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ท่านจะซื้อท่าน ทั้งที่ดินทิพย์บ้านทิพย์ท่านต้องตรวจสอบ ถ้ามีคน เขาเรียกว่า third party หรือผู้มีส่วนร่วมคนที่3นะครับ ผู้ที่มีส่วนร่วมคนที่3ก็คืออย่างเช่นธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะช่วยในการตรวจสอบของท่านได้ ความปลอดภัยในเรื่องของ การได้บ้านจริงๆ นะครับ และที่ดิน จริงๆเป็นของท่านก็จะมีสูงนะครับ ควรจะหาผู้ที่ มีส่วนร่วมเช่นธนาคารนะครับ เข้ามาร่วมกู้และเป็นพยานด้วยนะครับ นี่คือ บ้านทิพย์ที่ดินทิพย์ ซึ่งต้องพึงระวังนะครับ โปรดติดตามนะครับ ถ้าท่านต้องการคำปรึกษาปรึกษาได้นะครับ ในเพจสร้างบ้านขายสไตล์พี่ปานนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ